ทุกคนครับพาไปดูเรื่องราวศูนย์รวมความศรัทธานะครับองค์ท้าววิรูปักษ์สูง สิบห้า เมตรนะครับเขาบอกว่าเป็นหนึ่งเดียวในจังหวัดระยองด้วยมีการทำพิธีพุทธาภิเษกกันสุดยิ่งใหญ่ครับไปดูเรื่องนี้นะครับเมื่อช่วงกลางเดือนที่ผ่านมานี่เองนะครับทุกคนครับที่วัดหนองตะแบกตำบลตาขันอำเภอบ้านค่ายที่จังหวัดระยองนะครับโอ้โหมีเกจิอาจารย์จากสถานที่ต่างๆนะครับในจังหวัดระยองรวมถึงพี่น้องพุทธศาสนิกชนเนี่ยนะครับเขาเดินทางมาร่วมในพิธีเบิกเนตรองค์ท้าววิรูปักษ์สูง สิบห้า เมตรนะครับซึ่งเป็นหนึ่งเดียวในจังหวัดระยองเลยทีเดียวนะครับนอกจากนี้ในบริเวณประจำประรำพิธีก็มีการจัดเรียงพานผลไม้พวงมาลัยเครื่องเส้นไหว้จัดไว้อย่างสวยงามเลยทีเดียวนะครับพุทธศาสนิกชนที่เข้าไปก็มีการจุดธูปกันแล้วก็มีการท่องบทกราบไหว้กันอย่างไม่ขาดสายเลยนะครับเขาบอกว่าเมื่อมองไปบนเบื้องหน้าก็ปรากฏองค์ท้าววิรูปักษ์สูง สิบห้า เมตรมือซ้ายของท่านเนี่ยถือมีไม้เท้าพญานาคพันมือขวาถือลูกแก้วช่วงองค์เศียรของท่านมีพญานาคแผ่ปกป้องรักษาดูแล้วก็มีมนต์ขลังนะครับเมื่อเริ่มพิธีขึ้นก็มีการจุดประทัดเสียงดังโอ้โหพระสวดมนต์ก็เริ่มสวดทำพิธีขึ้นนะครับท่านเจ้าอาวาสวัดหนองตะแบกก็ให้สัมภาษณ์กับผู้ที่ไปร่วมพิธีนะครับบอกว่าวัดเนี่ยสร้างองค์ท้าววิรูปักษ์เริ่มแรกมีญาติโยมมาทำบุญพอกลับไปก็ได้ปรากฏนิมิตว่าที่วัดเนี่ยมีพญานาคปกครองอยู่นะครับเมื่อนำนิมิตไปปรึกษาร่างทรงจึงแนะนำว่าต้องสร้างองค์ท้าววิรูปักษ์ไว้ที่บริเวณวัดนะครับเพราะว่าองค์ท้าววิรูปักษ์กับพญานาคคือสิ่งที่คู่กันนะครับสำหรับองค์ท้าววิรูปักษ์นะครับสูง สิบห้า เมตรนะครับทุกคนอย่างที่บอกไปตรวจสอบภายในเนี่ยก็พื้นที่จังหวัดระยองพบว่าไม่เคยมีที่ไหนสร้างแบบนี้มาก่อนเลยนะครับทำให้ที่วัดแห่งนี้เนี่ยเป็นที่แรกแล้วก็เป็นองค์เดียวในจังหวัดด้วยนะครับ หากว่าท่านใดมีโอกาสผ่านไปที่จังหวัดระยองนะครับก็สามารถแวะเวียนไปขอพร ท่านได้ที่วัดแห่งนี้นะครับทุกคนครับ